สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Chinese by God นะครับ วันนี้เนี่ยนะครับเราก็มาเจอกับช่องพี่อีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยก็มาเจอกันในบทที่ สี่ นะครับเนาะตี้ซื่อเคอนะครับ บทนี้เนี่ยนะครับเราก็จะมาเรียนเรื่อง你去哪儿นะครับ แปลว่าอะไรเนาะ你นะครับ คุณ去คำนี้แปลว่าไป哪คำนี้แปลว่าที่ไหนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย你去哪儿ก็คือคุณเนี่ยจะไปที่ไหนนั่นเองนะครับ ทีนี้เนี่ยพี่เสริมให้ตรงนี้นิดหนึ่งนะครับเนาะอ่าคุณไปที่ไหนเนี่ยนอกจากเราอ่านว่า你去哪儿นะครับเรายังสามารถพูดอีกหนึ่งแบบได้ครับก็คือ你去哪里นะครับ哪里คำนี้ก็แปลว่าที่ไหนเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นคำว่า哪里หรือคำว่า哪สองคำนี้ล้วนแปลว่าที่ไหนหมดนะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาดูเชิงสื่อของบทนี้กันก่อนเนาะนะครับมาดูคำศัพท์มันเองอ่ะนะครับคำที่หนึ่งนะครับอ่านว่าจินเทียนจินเทียนก็คือวันนี้ใช่ไหมครับ ในบทที่แล้วเนี่ยบทที่สามเนี่ยนะครับพี่ได้เสริมไปหมดแล้วนะครับเนาะวันนี้เมื่อวานนี้พรุ่งนี้พูดว่ายังไงนะครับฉะนั้นเนี่ยในบทนี้เนี่ยเรามาเจอคำว่าจินเทียนก็คือวันนี้ จินเทียนคือวันนี้นะครับพรุ่งนี้เราใช้คำว่าอะไรครับพรุ่งนี้ก็คือหมิงเทียนพรุ่งนี้คือหมิงเทียนนะครับแล้วเมื่อวานนี้มีใครจำได้ไหมครับเมื่อวานนี้เราใช้คำว่าอะไรเมื่อวานนี้เนี่ยเราใช้คำว่าจัวเทียนนะครับเป็นแบบนี้เนาะจินเทียนวันนี้หมิงเทียนพรุ่งนี้แล้วก็จั่วเทียนเมื่อวานนี้นั่นเองนะครับอ่ะนี่คือจินเทียนอ่ะคำที่สองใช่ไหมครับจั่วเทียนจั่วเทียนคือเมื่อวานนะครับต่อไปคำที่สองนะครับคำนี้เนี่ยอ่านว่าซิงชีนะครับซิงชีความหมายของซิงชีเนี่ยนะครับแปลว่าสัปดาห์เนาะนะครับปกติแล้วซิงชีเนี่ยจะแปลว่าสัปดาห์นะครับหรือแปลว่าวันนั่นเองอ่านะครับถ้าซิงชีปกติจะแปลว่าสัปดาห์แต่ถ้าเป็นแบบนี้ครับซิงชีอีเติม e ที่แปลว่าหนึ่งเข้าไปซิงชีอีจะแปลว่าวันจันทร์นะครับวันอังคารซิงชีเออร์วันพุธซิงชีซานพฤหัสซิงชีซื่อวันศุกร์ซิงชีอู่วันวันเสาร์ซิงชีลิ่วนะครับส่วนวันอาทิตย์นะครับหลายคนที่นับเลขเพลินอีเออร์ซานซื่ออู่ลิ่วก็ต้องคิดว่าวันอาทิตย์ก็ต้องเป็นซิงชีชีแต่ไม่ใช่ครับวันอาทิตย์เนี่ยเราใช้คำว่าซิงชีเทียนหรือซิงชีรื่อนะครับสองอันนี้นะครับเนาะก็คือวันอาทิตย์เนี่ยแตกต่างจากตัวอื่นนะครับวันอาทิตย์เนี่ยเราใช้คำว่าซิงชีเทียนหรือว่าซิงชีรื่อนั่นเองสองตัวนี้จำไว้นะครับทีนี้เนี่ยนะครับเรามาดูตรงนี้นิดหนึ่งนะครับเมื่อกี้เนี่ยพอเรารู้ไปแล้วว่าโอเควันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เนี่ยในภาษาจีนมันพูดยังไงทีนี้เรามาดูตรงนี้นิดหนึ่งนะครับพี่เสริมให้เนาะถ้าเราอยากจะถามว่าวันนี้คือวันอะไรใช่ไหมครับเราถามยังไงเราถามแบบนี้ครับจินเทียนซิงชีจีนะครับไอ้ซิงชีจีในที่นี้ก็คือวันอะไรนั่นเองจินเทียนซิงชีจีวันนี้วันอะไรนะครับสมมุติเนี่ยวันนี้คือวันอังคารแล้วก็บอกว่าจินเทียนซิงชีเออนะครับวันนี้วันอังคารสมมติวันนี้วันพุธจินเทียนซิงชีซานแบบนี้เป็นต้นนะครับเนาะอันนี้คือการถามวันนะครับจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ถามแบบนี้ ต่อไปการถามวันที่ครับ อันนี้พี่แทรกให้เลยเสริมให้เลยนะครับเนาะ การถามวันที่เนี่ยเราใช้คำว่าจินเทียนจีห้าว ห้าวตัวนี้แปลว่าวันที่ เพราะฉะนั้นจินเทียนจีห้าวก็คือวันนี้คือวันที่เท่าไหร่นะครับ จินเทียนจีห้าววันนี้คือวันที่เท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นวันนี้คือวันที่สามใช่ไหมครับ จินเทียนสานห้าวอ่ะวันนี้คือวันที่สาม หรือวันนี้วันที่พี่อัดคลิปนะครับคือวันที่สิบเอ็ดแล้วก็บอกว่าอะไรครับจินเทียนฉืออีห้าวแบบนี้นั่นเองนะครับอ่ะในกรอบนี้นี่คือการถามวันที่ข้างบนคือการถามวัน อันข้างล่างคือการถามวันที่นั่นเองนะครับอ่าต่อไปนะครับเรามาดูคำที่สามกันคำนี้อ่านว่าจีนะครับจีตัวนี้เนี่ยแปลว่ากี่นะครับทุกคนจำได้พี่รู้จีตัวนี้แปลว่ากี่นะครับแต่หนูจำไว้ได้ดีนะครับจีตัวนี้จะแปลว่ากี่ได้ก็ต่อเมื่ออยู่ในประโยคคำถามเท่านั้นนะครับอย่างเช่นประโยคนี้你有几本书你有几本书本คำนี้แปลว่าเล่มนะครับชูแปลว่าหนังสืออ่า sorry นะครับชูคือหนังสือเพราะฉะนั้นเนี่ย你有几本书อ๋อ有คำนี้แปลว่ามี เพราะฉะนั้นเนี่ย你有几本书จะแปลว่าคุณมีหนังสือกี่เล่มใช่ไหมครับคุณมีหนังสือกี่เล่มในประโยคนี้เป็นประโยคคำถามนะครับจีแปลว่ากี่คุณมีหนังสือกี่เล่มแต่ดูประโยคอีกหนึ่งประโยคครับ我有几本书ประโยคที่สองเนี่ยสังเกตนะครับว่าเขาเป็นบอกเล่าแล้วประโยคที่สองเนี่ยไม่ได้แปลว่าฉันฉันมีหนังสือกี่เล่มไม่ใช่นะครับหนูจำไว้ดีนะครับว่าถ้าจีมาอยู่ในประโยคบอกเล่าพี่ให้หนูจำไว้สองความหมายครับความหมายแรกเนี่ยแปลว่าหนึ่งถึงเก้าหรืออีกหนึ่งความหมายแปลว่าหลายอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย我有几本书จะแปลว่าฉันมีหนังสือหลายเล่มหรือฉันมีหนังสือห้าหกเล่มแปดเก้าเล่มเจ็ดแปดเล่มแบบนี้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจำไว้ดีนะครับว่าจีแปลว่ากี่ได้ก็ต่อเมื่ออยู่ในประโยคคำถามเท่านั้นถ้าเขาไม่ได้อยู่ในประโยคคำถามจีตัวนี้จะเป็นความหมายแปลว่าหนึ่งถึงเก้านะครับหรือแปลว่าหลายนั่นเองต่อไปคำที่สี่นะครับเออสองห้าซานสามคำที่หกก็คือซื่อสี่วันนี้เป็นตัวเลขนะครับสอง สาม สี่ต่อไปคำที่เจ็ดนะครับคำนี้อ่านว่าหนานะครับหนาตัวนี้แปลว่าที่ไหนนะครับคำว่าที่ไหนมีสองคำนะครับคำแรกก็คือคำว่าหนากับอีกหนึ่งคำก็คือหนาหลี่สองคำนี้แปลว่าที่ไหนนะครับแต่ถ้าหนาคำเดียวคำนี้แปลว่าไหนอ่ะจำไว้ให้ดีนะครับคำที่เจ็ดคำนี้อ่านว่าหน้าหน้าแปลว่าอะไรนะครับหน้าตัวนี้แปลว่านั่นนะครับหน้าตัวเดียวนะแปลว่านั่นแต่ถ้าเป็นหน้าแบบนี้ก็จะแปลว่าที่นั่นครับที่นั่นก็จะมีสองคำก็คือมีคำว่าหน้าและก็อีกนำอีกคำหนึ่งก็คือคำว่าหน้าหลี่แบบนี้นั่นเองนะครับทีนี้เสริมให้อีกหนึ่งตัวที่ต้องเจอแน่นอนคือคำว่าเจอเจอตัวนี้เนี่ยแปลว่านี่หรือแปลว่านี้นั่นเองนะครับทีนี้ที่นี่พูดยังไงที่นี่ก็มีสองคำครับคำแรกก็อ่านว่าเจอหลี่กับอีกหนึ่งคำก็คือเจอสองคำนี้แปลว่าที่นี่นั่นเองตรงนี้เนี่ยทุกคนกลับไปดูกลับไปจำดีๆนะครับหลายคนชอบแปลผิดนะครับแปลคำไหนผิดอย่างเช่นคำว่าเจอหลี่ เจ้อแปลว่านี่หลี่แปลว่าไหน ทุกคนแปลว่าทุกใช่ไหมครับ นักเรียนส่วนมากที่แปลผิดก็จะแปลคำนี้ว่าในนี้ ซึ่งไม่ใช่ครับ เจ้อหลี่แปลว่าที่นี่ ไม่ได้แปลว่าในนี้นั่นเอง ต่อไปนะครับคำที่แปดนะครับเนาะอ่านว่าวอแปลว่าฉันนะครับคำที่เก้าอ่านว่าหุยแปลว่ากลับนะครับ อย่างเช่นเราสามารถพูดว่าหุยเจีย หุยเจียคือการกลับบ้านนะครับเนาะคำที่สิบเสวียเซี่ยวโรงเรียนนะครับ โรงเรียนเราใช้คำว่าเสวียเซี่ยว เพราะฉะนั้นเนี่ยคำนี้อ่านว่าเสวียเชิงเสวียเชิงก็แปลว่านักเรียนจำไว้นะครับว่าลงท้ายด้วยเชิงเชิงเชิงปกติแล้วจะเป็นคนนะครับ เชิงไม่ได้แปลว่าคน แต่ว่าลงคำศัพท์ที่ลงท้ายด้วยเชิงจะเป็นคนนั่นเอง มักจะเป็นคนนะครับ ต่อไปคำที่สิบเอ็ดนะครับอ๋อเชื่อว่าคำนี้บางคนที่เรียนภาษาจีนมาเห็นคำนี้ก็จะรู้ว่าแปลว่าอะไร ใจเจียน ใจเจียนก็แปลว่าลาก่อนบ๊ายบายนั่นเอง เราเจอกันใหม่นะครับเนาะ ต่อไปคำที่สิบสองนะครับ ตุ้ยปู้ฉี ตุ้ยปู้ฉีเนี่ยก็แปลว่าขอโทษนั่นเองนะครับ ตุ้ยปู้ฉีก็คือขอโทษเนาะ แล้วเวลามีคนมาพูดขอโทษกับเราเราตอบเขาว่ายังไงครับ ตอบเขาว่า没关系没关系ก็คือไม่เป็นไรนั่นเองนะครับ อย่างเช่นแบบนี้เห็นไหมอ่า มีคนมาบอกเราว่าอ่าตุ้ยปู้ฉีขอโทษนะนะครับ เราก็บอกเขาว่าอะไรครับอ้อ没关系ไม่เป็นไรแบบนี้นั่นเองนะครับเนาะอืมอ่านี่คือคำศัพท์ของบทนี้นะครับ มีสิบสามคำเนาะนะครับอ่าก็ไปดูกันได้นะครับ ถ้าใครรู้สึกว่าคลิปพี่พูดเร็วไปหนูสามารถลดความเร็วให้เหลือสัก ศูนย์จุดห้า ก็ได้นะครับใน YouTube เราก็จะได้ฟังแบบช้าๆไปได้นั่นเอง ต่อไปเรามาดูจวนหมิงกันนะครับ ชื่อเฉพาะเหมือนเดิมนะครับ ชื่อเฉพาะที่นี้ก็คือเทียนอานเหมิน เทียนอานเหมินคืออะไรนะครับ เป็นอ่าเป็นชื่อสถานที่แล้วกันนะครับของจีนเนาะ จัตุรัสเทียนอานเหมินนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้อ่าสถานที่นี้เนี่ยนะครับ เราเรียกเขาว่าเทียนอานเหมินนั่นเองอ่ารู้ว่าเป็นว่าเป็นแค่ชื่อสถานที่ก็โอเคละนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเนาะอ่าคำศัพท์ตรงนี้ของบทนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ทีนี้ต่อไปเราไปดูในเคอร์เวิร์นของบทนี้กันบ้างว่าเป็นยังไงบ้างนะครับอ่าเคอร์เวิร์นอีนะครับ你去哪นะครับ你去哪คือคุณเนี่ยไปไหนนั่นเองนะครับ A B คุยกันอ่ะเรามาดูพร้อมกันนะครับ A บอกว่า今天星期几วันนี้จำไหมครับ星期几จำได้ไหมว่าเมื่อกี้ที่พี่สอนคำศัพท์ไปแปลว่าอะไร今天星期几ก็คือวันนี้วันอะไรนะครับ วันนี้วันอะไร B ก็บอกว่า今天星期二วันนี้เนี่ยคือวันอังคารนะครับ หรือจะบอกว่า今天星期一今天星期三今天星期四今天星期五今天星期六今天星期天ก็ได้นะครับ A ก็ถามว่า你去哪คุณเนี่ยไปไหน ไปที่ไหน B ก็บอกว่า我去天安门你去不去ฉันเนี่ยนะครับจะไปจัตุรัสเทียนอันเหมินนะครับ เป็นชื่อสถานที่เนาะอ่ะที่เนี่ยคือเทียนอันเหมินนะครับ你去不去คุณเนี่ยจะไปหรือไม่ไปอ่ะดูนะครับไอ้คำว่า去不去ไปไม่ไปก็คือไปหรือไม่ไปนั่นเอง A ก็บอกว่า 不去ไม่ไปไม่ไป我回学校ฉันทำไมครับฉันเนี่ยจะกลับโรงเรียน B ก็บอกว่าอ๋อ再见再见บ๊ายบายบ๊ายบายลาก่อนนะครับอ่านี่คือ课文一นะครับต่อไปเราไปดู课文二กันนะครับเนาะก็คือ对不起ขอโทษนะครับอันนี้ก็เข้าใจง่ายเนาะคือเวลามีคนมาขอโทษเรา对不起ขอโทษนะครับเราก็สามารถตอบกลับเขาไปว่า没关系ก็คือไม่เป็นไรนั่นเองจำไว้ดีๆนะครับเวลามีคนมา对不起กับเราเราก็ตอบกลับเขาไปว่า没关系นั่นเองนะครับนี่ก็คือ课文ของบทนี้เนาะต่อไปนะครับเรามาดูหยู่อินกันนะครับก็คือเรื่องเสียงเรื่องพินอินนั่นแหละนะครับก่อนอื่นที่หนึ่งนะครับเนาะเรามาดูเชิงหมู่กันนะครับก็คือพยัญชนะนะครับพยัญชนะในบทนี้ให้มาสามตัวนะครับก็คือจื้อชื่อซือนะครับฟังออกเสียงหนึ่งครั้งนะครับจื้อชื่อซือแบบนี้นะครับตอนนี้คือเชิงหมู่นะครับต่อไปนะครับเรามาดูยื่นหมู่กันบ้างนะครับก็คือสระเนาะสระของบทนี้นะครับอ่ะเรามาดูพร้อมกันนะครับพี่เขียนคำอ่านไว้ให้แล้วเนาะนะครับตัวแรกนะครับอ่านว่าเออนะครับตัวที่สองนะครับอ่านว่าวานะครับตัวที่สามนะครับอ่านว่าอัวนะครับตัวที่สี่อ่านว่าวายนะครับตัวที่ห้าอ่านว่าเอยตัวที่หกอ่านว่าวานตัวที่เจ็ดอ่านว่าอุนตัวที่แปดอ่านว่าวางตัวที่เก้านะครับตัวนี้เนี่ยก็คือเกิดจากสระอูบวกเอิงบวกกันเพราะฉะนั้นเนี่ยพูดอูกับเอิงติดกันเลยก็จะได้เป็นเวิงเวิงเวิงแบบนี้นั่นเองนะครับอ่ะอ่านพี่อ่านให้ฟังหนึ่งครั้งนะครับเออวาอัววายอุยวานอุนวางเวิงแบบนี้นะครับกลับไปท่องและกลับไปจำให้ได้นะครับเนาะจื้อชื่อซื่อเออวาอัววายอุยวานอุนวางเวิงแบบนี้นะครับนี่คือเรื่องของพยัญชนะและสระในบทนี้นั่นเองนะครับต่อไปเหมือนเดิมครับพี่จะมาอ่านให้ฟังอ่านถึงตัวไหนติ๊กตัวนั้นนะครับอันนี้ก็หนูสามารถลองฝึกอ่านเองก่อนได้นะครับเนาะแล้วก็ค่อยมาเปิดคลิปเสียงพี่ฟังก็ได้นะครับเพื่อตรวจว่าที่เราอ่านไปเมื่อกี้เนี่ยเราอ่านถูกอ่านผิดออกเสียงถูกออกเสียงผิดนั่นเองนะครับอ่ะเรามาดูกันนะครับเนาะตัวแรกนี่คือจือนะครับจาเจอจือจายเจเจ้าโจจานเจินจางเจิงจงสักครู่นะครับเมื่อกี้เนี่ยตอนที่หนูฟังพี่อ่านเนี่ยพี่เชื่อว่าต้องมีคนสงสัยว่าเอ๊ะคำนี้เมื่อกี้พี่อ่านว่าจือเอ๊ะทำไมพี่ครับนี่มันคือ e นี่ทำไมพี่ไม่อ่านว่า g ล่ะทำไมพี่อ่านว่าจืออ่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นข้อยกเว้นนิดหนึ่งนะครับคือหนูจำไว้ก่อนก็ได้นะครับว่าสามตัวนี้เนี่ยนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาอยู่กับ e แบบนี้เขาไม่ต้องอ่านเสียง e ครับ เขาอ่านแค่ตัวของเขาเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเขาเองว่าจือเพราะฉะนั้นคำนี้อ่านว่าจือครับ ตัวนี้อ่านว่าชื่อ ตัวนี้ก็อ่านว่าชื่อ ตัวนี้ก็อ่านว่าซื่อ ตัวนี้ก็อ่านว่าสื่อนั่นเอง อ่าสามตัวนี้นะครับ เมื่ออยู่กับ e ไม่ต้องอ่านออกเสียง e นั่นเอง จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ มันมีทั้งหมด เจ็ด ตัวก็คือมีจือ ชื่อ ชื่อ รือ จือ ชื่อ สื่อแบบนี้ มันมี เจ็ด ตัวนี้นะครับ เจ็ด ตัวนี้เนี่ยโดยทั่วไปแล้วเมื่ออยู่กับ e ตัวนี้ หนูไม่ต้องอ่านออกเสียง e ครับ อ่านเฉพาะเสียงตัวของเขาเอง ในบทนี้เนี่ยเราเจอ สาม ตัวแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเหลืออีก สี่ ตัวเนี้ยนะครับ สี่ ตัวนี้ที่ยังไม่เจอ แต่หนูก็รู้ไว้ก่อนได้ว่า สี่ ตัวนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาอยู่กับ e ตัวนี้ ไม่ต้องอ่านออกเสียง e อ่านแค่ตัวของเขาเองนะครับเนาะ อ่ะนี่คือเหตุผลว่าทำไมเมื่อกี้พี่ถึงอ่านว่าจือไม่อ่านว่าจีนั่นเอง ต่อไปตัวที่สองนะครับชื่อเนาะ ชา เชอ ชื่อ ชาย เช เชา โช ชาน เชิน ช่าง เชิง ชง ซือ ซา เซอ ซือ ซาย เซา โซ ซาน เซิน ซาง เซิง ซง นะครับ อ่ะ กรอบแรกเสร็จไปแล้วนะครับ ต่อไปมาดูกรอบที่สอง จือเหมือนเดิม จู จัว จุย จวน จุน ชื่อ ชู ชัว ชุย ชวน ชุน ซือ ซู ซัว ซุย ซวน ซุน นะครับ อ่ะ กรอบที่สองเสร็จไปแล้วนะครับ ต่อไปเรามาดูกรอบที่สามกันบ้าง ตารางสุดท้ายนะครับเนาะ เตอ ตัว ตุย ตวน ตุน เธอ ทัว ทุย ทวน ทุน เนอ นัว นวล เลอ ลัว ลวน ลุน เกอ กวา กัว กวาย กุย กวาน กุน กวาง เคอ ควา คัว ควาย คุย ควาน คุณ ควาง เฮอ ควา ฮัว ควาย คุย ควาน ฮุน ควาง นะครับ ทีนี้เนี่ยสุดท้ายเนี่ยหนูอ่านตามพี่นะครับ ตัวแรกว่าวา วอ นะครับ อ่ะ วอ แบบนี้ก็ได้ วอ วาย เวย วาน เวิน วาง นะครับ แบบนี้เนาะ หนึ่งครั้งนะครับ วา วอ วาย เวยวาน เวิน วาง อ่ะ จำไว้แบบนี้นะครับเนาะ นี่ก็คือเรื่องการอ่านพินอินของบทนี้นะครับ ก็ถ้าพี่อ่านเร็วไปก็เหมือนเดิมครับ หนูสามารถ อ่า ลดความเร็วของเสียงพี่ได้ใน YouTube เลยนะครับ เนาะ อืม อ่าสำหรับเนื้อหาในพินอินของบทนี้ก็มีประมาณนี้นะครับเนาะทีนี้เนี่ยต่อไปนะครับเราจะเรียนตรงนั้นเสร็จเนี่ยหนูก็สามารถมาทำเลี่ยนสีแบบฝึกหัดตรงนี้ได้เลยนะครับก็เหมือนกับทุกๆคลิปทุกๆบทนะครับอ่าพักการฟังคลิปเสียงพักการฟังเนี่ยพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปก็สามารถเปิดฟังแล้วก็ฝึกไปได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของพินอินเนาะไม่มีอะไรอันนี้ก็ฝึกอ่านนะครับฝึกอ่านตัวจีนแบบไม่พินอินของบทนี้นั่นเองนะครับเนาะและที่ห้านะครับเนาะก็คือหวานเฉิงหุยฮวาก็คือทำบทสนทนาให้มันสมบูรณ์นั่นเองนะครับเนาะอ่ะตรงนี้พี่พูดนิดหนึ่งแล้วกันนะครับอันที่หนึ่งนะครับ A ก็ถามว่า你去哪คุณไปไหนนะครับเราไปไหนครับแล้วก็บอกว่าอ่า我去天安门ฉันเนี่ยจะไปเทียนอันเหมิน你去不去คุณเนี่ยจะไปหรือไม่ไป A บอกว่า不去ไม่ไป我回学校ฉันเนี่ยจะกลับโรงเรียนอ่าทีเนี้ย A บอกว่า再见เราก็บอกเขาว่า再见อันที่สอง你去哪นะครับคุณเนี่ยจะไปไหน B บอกว่า去天安门你去不去คุณฉันจะไปเทียนอันเหมินคุณเนี่ยจะไปหรือไม่ไป A ก็บอกว่า不去我去学校ไม่ไปฉันจะไปโรงเรียนนะครับอ๋อ B บอกว่า再见再见อันที่สาม对不起没关系ก็คือเวลามีคนมาขอโทษเรานะครับ对不起ขอโทษเรานะครับเราก็สามารถตอบกลับเขาไปว่า没关系นั่นเองนะครับเนาะอ่ะประมาณนี้นะครับประมาณนี้อ่ะโอเคมาดูอันนี้หนึ่งอันนะครับก็คือเจียวจี้หุยฮวานะครับก็คือเป็นคำพูดที่ใช้กันในชีวิตประจำวันนั่นเองอันที่หนึ่งนะครับเคอถังย่งหยู่ก็หมายถึงเป็นคำพูดนะครับที่ใช้กันในห้องเรียนนะครับเนาะอันที่หนึ่งนะครับ我问你们回答好吗我问你们回答好吗ก็คืออะไร我问问คำนี้แปลว่าถามนะครับเพราะฉะนั้น我问ก็คือฉันถาม你们พวกคุณหุยตาแปลว่าตอบ ห่าวมาในที่นี้ไม่ได้แปลว่าดีไหมนะครับแปลว่าอ่ะโอเคไหมได้ไหมเป็นความหมายแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย我问你们回答ก็จะแปลว่าฉันเนี่ยถามพวกเธอเนี่ยตอบโอเคไหมอ่ะ how how ที่นี้ไม่ได้แปลว่าดี how ที่นี้ก็แปลว่าโอเคนะครับต่อไปที่สองตุ้ยปุตุ้ยนะครับตุ้ยแปลว่าถูกตุ้ยปุตุ้ยก็คือถูกหรือไม่ถูกใช่หรือไม่ใช่อ๋อถ้าใช่ก็คือตุ้ยเหรอถูกแล้วอันนี้อันที่สามตรงเลยมาตรงคำนี้แปลว่าเข้าใจตรงแปลว่าเข้าใจเพราะฉะนั้นตรงเลยมาเข้าใจหรือยังอ๋อตรงเลยเข้าใจแล้วพี่พี่พี่เขียนตัวจีนไว้กำกับด้วยเสมอนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหนูไม่รู้ว่าพินอินตัวนี้เนี่ยตัวจีนเขียนไงหนูดูที่พี่เขียนแทรกขึ้นมาได้เลยนะครับก็ไปจำมาก็ได้นะครับเนาะอันนี้อันที่หนึ่งนะครับต่อไปที่สองนะครับเว่นซิงชีจีการถามวันการถามวันนั่นเองนะครับก็คือจินเทียนซิงชีจีแบบนี้ที่พี่สอนไปวันนี้เนี่ยคือวันอะไรอ๋อจินเทียนซิงชีอีวันนี้คือวันจันทร์นะครับ อันที่สาม 打招呼คือการทักทายนะครับ การทักทายเนี่ยจาก你好你好อันนี้ก็จะมีแบบอื่นอีกนะครับ อย่างเช่นแบบนี้你去哪นะครับ你去哪คือคุณไปไหน我去เทียนอันเหมินฉันจะไปจตุรัสเทียนอันเหมินนั่นเองอ่าแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการทักทายเหมือนกันนะครับ ว่าไปไหนไปไหนมันคล้ายๆคนไทยแล้วใช่ไหมเจอหน้ากันก็ไปไหนไปไหนนะครับ แล้วก็คำตอบไม่ได้ฟังหรอกนี่คือทักทายแล้วนะครับอ่าประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เนาะอืม อันต่อไปก็คือฝึกเขียนตัวอักษรจีนนะครับ ก็นี่ก็ฝึกเขียนตามระดับขีดไปได้เลยนะครับเนาะอ่าโอเคสำหรับเนื้อหาของบทที่ สี่ นะครับ ก็มีเนื้อหาประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าคลิปนี้มันเร็วไปหรืออะไรยังไงก็คอมเมนต์บอกพี่ได้นะครับ สอนช้าๆหน่อยได้ไหมครับพี่อะไรประมาณนี้นะครับเนาะอืมหรือว่าถ้าเร็วไปก็ลองเบาใน YouTube ดูก่อน ถ้าว่ามันเร็วยังเร็วอยู่ก็มาบอกพี่ได้นะครับ ก็ถ้าใครดูจบแล้วนะก็ขอบคุณมากๆนะครับ ตอนนี้ช่องพี่ก็เริ่มมีคนรู้จักเยอะขึ้นนะครับเนาะจากที่รู้จักช่องเก่า ตอนนี้ก็เริ่มมีคนเข้ามาแล้วนะครับ ก็รู้สึกแฮปปี้นะนะครับ ที่ใครหลายคนยังไม่ลืมเรานะครับ ก็ถ้าใครเพิ่งดูคลิปนี้จบแล้วเนี่ยนะครับ เป็นคนที่ดูใหม่ หรือว่าเป็นคนที่ดูจากช่องเก่าเนี่ยช่วยไปกดติดตามพี่หน่อยนะครับ พี่เชื่อว่าอาจจะยังไม่ได้กดเนาะ ดูแล้วแต่ว่าลืมกด เพราะฉะนั้นไปกดไปนะครับ เพราะเดี๋ยวพี่จะลงคลิปเรื่อยๆยาวเลยทีเนี้ยนะครับ ก็จะมีเนื้อหาความรู้ภาษาจีนแบบมากมายเลยนั่นเองนะครับเนาะอ่าก็สามารถนำไปเรียนได้นะครับ หรือเอาไปแชร์ให้กับคนที่รู้จักหรือเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่เขาสนใจในภาษาจีนก็ได้นะครับ ที่สำคัญคือฟรีไงนะครับ ส่วนเอกสารเอกสารก็มีฟรีหมดฟรีทุกอย่างสามารถเรียนได้ตัวเองนั่นเองนะครับเนาะอืมโอเคสำหรับวันนี้ก็พี่ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็เจอกันต่อไปในบทต่อไปนะครับสำหรับวันนี้พี่ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ